วะ งั้นเปียก ว่าเล่นเนาะ ถ้าลงไปเมื่อกี้ปั๊บเสื้อขาวผมก็จะ ไม่ใช่เป็นเสื้อขาว
ประกาศประกาศนะครับประกาศ
ครับ
สำหรับ ตอนนี้นะครับแขกท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับรบกวนนะครับนั่งพื้นที่ ขณะนี้นะครับเวลาอันสมควรถึงเวลาแล้วนะครับผมพ่อหมอ พ่อหมอครูบายบายสีนะครับเชิญครับผมเชิญเลยครับผมเชิญเลยนะฮะ
โอ้
อย่างงอย่างงง
สวัสดีพ่อหมอครับ
ดีครับ ว่าดีว่าดีว่าดีล่ะ
พ่อหมอพ่อหมอ
เอ อ เฮ็ดจังไดคืออ่าได้มาพอกันบ่ล่ะ
โอ้
อ่าเดี๋ยวถามเจ้าสาวก่อน อ่า พ่อเจ้าบ่าวครั้งแรกเนี่ยพ่ออยู่ใสบ่ล่ะ
อ๋อ อ่าประวัติเจ้าสาวใช่ไหมครับ ก็น่าจะเจอกันอยู่อยู่ที่งานเนี่ยครับ มาทำงานลงตัวกัน
แมนครับ
หมายความว่าเราทำงานแล้วก็ใกล้ชิดกัน
ครับ
แล้วก็เจ้าบ่าวเนี่ยเจอเจ้าสาวเนี่ยครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ก็ ก็รู้สึกคือคือเขาเป็นคนขยันนะ
เอ
ครับเป็นคนขยันครับพ่อพั่ม
อ เขาเป็นคนขยันนะ
เป็นคนขยันมาก
อืมขยันขันแข็งทำงานแบบนี้เนาะดูก็ หุ่นก้านดีคือช่างเหมาะสมกันเหลือเกินนะฮะ ในฐานะที่ เราจะไหนๆก็เราจะแต่แต่งงานกันแล้วเนี่ย นะครับจำเป็นจะต้องมีคำถามนะ
ครับ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
อืมถ้ายุคนี้ก็คงเป็นประยุทธ์แล้วล่ะครับ
อะไรนะ
เอ้า
อุ้ยแล้วนะเนี่ย มาเข้ามา ใครบอกให้มึงตอบแบบนี้ บอกว่าอย่าตอบอย่าตอบใกล้คุกมาเนี่ย
พอว่า โอ้ยสิได้แต่งมาเนาะมันนี่เนาะ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดเดี๋ยวถามเจ้าสาวก่อน
อ่ะโอเคครับ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาวาฬหรือเปล่าครับ
ปลาวาน
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
ก็คงเป็นปลาวานชุบแป้งทอดแล้วล่ะครับ
โอ้ มันเล่นตลกเป็นด้วยเว้ย เอากูตายเลยทีเนี้ย อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด
กระทะครับ
อะไรนะ
ง่อย
กระทะกระทะที่ทอดปลาวาฬนะครับ
กระทะทอดปลาวาฬ อะไรอ่ะมาถามเจ้าบ่าวบ้าง อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปลาวาฬ
ก็คงเป็นรถบรรทุกกระทะแล้วล่ะครับคราวนี้
รถบรรทุกกระทะ เอ๊ะมึงเรียนตลกมาเมื่อไหร่วะ อาถามเจ้าสาวนะฮะอ่าใครอยากฟังเจ้าสาวตอบบ้างครับ โอ้
เจ้าสาว
โอ้แฟนคลับ อย่าว่าอย่างนั้นเลยนะฮะแฟนคลับของนุกปลายเนี่ยนะครับผมไม่ว่าในประเทศไทยทุกมุมทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะแล้วก็ในเอเชียแปซิฟิกนี้สิบสองประเทศรวมติมอร์ตะวันออกด้วย นะฮะบอกได้เลยว่าอ่ะเจ้าสาวมา อะไรใหญ่ใหญ่กว่า กระทะทอดปลาวาฬเอออะไรใหญ่กว่า
รถรถครับ
รถบรรทุกกระทะ
เอ่อ ลานลานจอดรถครับ
เดี๋ยว เจ้าสาวเจ้าสาวบ้านพ่อมึงครับเหรอฮะ เจ้าสาว เออเจ้าสาวนี่ค่ะสตว เออน้องฮือสูกูก็เลยเป็นน้ำมึงกระเดกกระได
อ่ะ ตตอนนี้ตอนนี้สมควรแก่เวลาบายสีหรือยังครับผม
ครับ โอ้ยครับ
อ๋อ
ตื่นเต้น
อ่าสมควรแก่เวลาบายสีครับเชิญอ่าพ่อพ่อบายสีเชิญครับผมเชิญครับบายสีมา
โอ้ โอ้ได้ได้ได้ครับได้ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
อ่าเชิญแขกเรือครับแขกเรือผู้มีเกียรตินะครับทั้ง
อ่าเชิญนะแขกผู้มีเกียรติ
ฝั่ง เจ้าบ่าวแล้วก็ฝั่งเจ้าสาวครับผมเชิญเชิญครับผมใครจะอยู่ฝั่งไหนใครจะอยู่ฝั่งเจ้าบ่าวใครจะอยู่ฝั่งเจ้าสาวเชิญเชิญครับผมเชิญ
ได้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  อ่านั่งนั่งนั่ง อ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งอ่า อ่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวนั่งนะแขก
อ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
แขกผู้หลักผู้ใหญ่มา
ผู้หลักผู้ใหญ่ครับเชิญครับผมเอ
อ่าพอว่าดีครับ
อ
เอาปูปูปู
มา
วันนี้ผมมีปู่มาด้วย
วันนี้นะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับท่านกำนันนะครับท่านกำนันมาเป็นเกียรติสักขีพยานนะครับผม
ผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าอีพอเอาแขวกัดได้แน่เนี่ยมันเพราะมันคือบ่ออก
อืม
<laughs> เอาแขวกัดเอาอ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวประนมมือขึ้นล่ะประนมมือขึ้น
ฮะ
อ่าเจ้าสาวประนมมือขึ้นอ่าเจ้าบ่าวนมมือประนมมือ
ฮะ
อ่าสี สี สีสีสีกับตันสีที่โอเอ สีมหาโพสีธัญญาไผเป็นบ้าเป็นบอ ให้ไปปัวอยู่สีธัญญา นามนา ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นนาที่ท้องอยู่ อะไรนะ
เดี๋ยวครับ
อะไร
โมเมนต์ผมเลยโดนนี่สิแต่งงานเลยนี่
เอาเดี๋ยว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 
เอา เอา
บ่บ่แมนบ่แมนคู่นี่นะครับบ่แมนนะครับ
โมเมนต์ผมก็ไปนะครับเดี๋ยวนี้
บ้างไหนก่อน
เอ้า
เอาบ่ฮันเลยบ่แม่นบ่แม่นครูบ่าวสาวบ่นี่
อันนี้ ผม
บ่แมนนะครับบ่แมน
ผมเป็น ผมเป็นเพื่อนรัก
โอ
เพื่อนรัก
เออ
้
ครับ
มามามาบ่แมน
เอา
เว้ย
แน่นั่น บ่แมนบ่แมนครับบ่แมน
อีกกูนึงผมก็ยังยังผมแค่ยังมาผมดีใจแห้งผมปลื้มใจ
เอา หาตบมือไอ้ครูว่าเป็นครูบ่าวสาวนี่นี่
อ่า
เฮีย
ใส่เราไปหามาทำไม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับลืมประกาศไปนะครับคู่บ่าว
ครับ
เอามามาครูบ่าวสาวมา
สาวนะครับตอนนี้ยังแต่งตัวไม่เสร็จครับ
นี่นี่นี่
หาเมื่อกู
ตอนนี้แต่ง
นี่
เลยว่ามัน
ตัวเสร็จแล้วครับผม
ไอ้เข้มกับเอ้ยป๊อปเปีย
เชิญคู่บ่าวสาวครับผม
ครูบ่าวสาว
มามา
อ่าจิเลย
นี่ผู้แต่งครับ หมอพามเปียผู้แต่งอ่ะ
เออ อืม ว่ามันครูบ่าวสาวเนาะบักลา บักลาเดี๋ยวอายกลับขอโทษเดี๋ยวบักลาเด้อ
ครับ
อ่าเมื่อกูว่ามันครูบ่าวสาวว่ามันนุกกับไปสิแต่งงานกันไหม
โบแมนครับโบแมน
เฮ็ดให้แฟนเพลงหัวใจบูบว่าปะหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นครูบ่าวสาวกันสติ
ครับครับนี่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 ครูบ่าวสาวครับ
อ๋ออ่าอืม อ้ายว่าสิซ้ำ ครูบ่าวสาวเนาะ เออ อีหล่ะอายุเท่าไหร่ล่ะลูก
ยี่สิบเจ็ดจ้า
ยี่สิบเจ็ดปีนะครับผมก็กำลังเข้าไม่ป่ามั่นต่อไปนี่กับเจ้าสิเข่าเฮือนสามนำซีได้ล่ะเด้อให้พยายาม บอกนอนสอนง่ายเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวซื้อหยังครับ
เจ้าบ่าวชื่อเข้มครับ
บ่าวซื้อเข้ม นะครับผมคือ เหตุงานธนาคารบอกครับหรือจังไหนนี่
เป็นพระโล่งครับ
เป็นนักการผ่านโล่งนะครับเนาะเป็นเจ้าหน้าที่ชำนาญการสถานที่ผ่านโล่งเจ้าสาวเป็น เจ้าไหนครับเฮ็ดอาชีพหยังครับ
เป็นพนักงานครับ
เป็นพ
ง่ายเว้ย ขาตัว เอื้อยแม่
พนักงานนี่อย่างหรอ
พอดีเป็นสาวขึ้นไม่ตื่นเต้นค่ะ
สาวขึ้นไม่เต้นเต้นอ่ะต่อไปนี่พี่น้อง ย้อนลัดตัดตอนนะเอาช่วงที่เจ้าสาวสิย่นพุ่มดอกไม้เนาะย่นช่อดอกไม้ อ่า ผู้ใดผู้ใดฮับดอกไม้ได้ นะครับผู้ใดฮับดอกไม้ของเจ้าสาวได้ผู้นั้นสิแต่งงานคนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อาบักลา อ่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ่าเหนียไปอีกจะหน่อยเออเอาหันหน้าเข้าหากันก่อน เออ รับตาเจ้าบ่าวรับตา เจ้าสาวรับตา อ่าหนึ่งสองสามอ่าผู้ใดอยากเห็นเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวนะครับ เออ อ่าเจ้าบ่าวบรรจงจูบหอมแก้มเจ้าสาว หอมแม่ หอม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอมแก้มพ่อมึงเอามือไปบังอย่างนี้นะ หอมแก้มเนี่ยหมายความว่าต้องอ่าคุณผู้ชมอยากดูแบบหอมแก้มให้มันมีความลึกซึ้งในความรักหน่อย อ่ะต่อไปนี่เอาหอมไหม หอมด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่กลัวโควิดสิบเก้านะครับ อ่ะต่อไปอ่ะพี่น้องเจ้าสาวสิหอมแก้มเจ้าบ่าวครับเอาหอมไหมล่ะหอม หอม อ๋อเอามาจูกันเอามาใกล้ๆกันนะเด้ออ่าเอามาจูกันใกล้ๆกันเออ โอ้ คงสีหอมได้แค่นี้แหละพี่น้องเพราะว่ากลัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวติดโควิด สิบเก้า
พอพามครับ
ไอ้เจ้าบ่าวเนี่ยมันเพิ่งมาจากอินเดียด้วย
พอพาม
อะ
ผมบ่ยานโควิดดอกผมยานฟ้าผ่าลงนี่แหละจังไร
กูว่าถ้าผมมีราคากับเปี้ยงเลยกูว่าเนี่ย อ่ะย่นดอกไม้เนาะ
ครับครับ
นุกเนาะเอาโอเค
ย้อนดอกไม้ย้อนดอกไม้ครับ
อาเจ้าบ่าวเจ้าสาวหันหลังให้แขกอ่านุก อ่าจะเป็นผู้นับเด้อ
ครับผม โอเคครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วเจ้าบ่าวจะโยนอ่าโอเค
โอเคครับผม อ่าผู้ใดที่เป็นผู้โชคดีที่ได้รับดอกไม้สำหรับเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนะครับจะได้เป็นคนแต่งงาน
อ่า
งานครั้งต่อไปนะ อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโยนเอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้
หนึ่ง
อ่านับไหมนุกนับไหม
ห้า สี่สามสองหนึ่งไป ไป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  เอาไปหมุนเบิดหมุนเบิดแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอ้โห น้องใส่แว่นนะครับ น้องใส่แว่นต้องใส่เป็นคุณครูนะครับ
วางไหนวางไหนครับเอ้ย
อ๋อ สวยหมวยอึม
พ่อพามขา
จ๋า
หนูเห็นคนในดอกไม้หนูเศร้าอยากเป็นผู้ยิ่งล่ะค่ะ
เป็นอย่างจะวางสั้น
เพิ่นงาม
เอากับธรรมดาแหละเนาะเนาะงามเขาก็รับดอกไม้ต่อเจ้าเจ้าก็ยังผู้งามเนาะ
ครับ
อ่าทั้งสองคนนี่สิไปฮันนีมูนไปเปิดรีสอร์ทกันอยู่ไสไหลล่ะ
ขออภัยเด้อมือนี้ของใสสิบงแห้งมาขึ้นเตรียมงานมาขึ้นขอบตาแหล่เบิดล่ะค่ะ
กูว่ากูว่าเรื่องนี้มึงถอดชุดแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันเถอะ อ่ะโอเคอ่ะมาเข้าพิธีเร็วๆแต่งงานเร็วๆมา
มามาขอไปที่ขอไปที่ครับ
มาเข้าพิธีล่ะ
เจ้าสาวนางนี่ครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวไหนล่ะเนาะ
อ๋อเขาเป็นญาติเนาะเป็นญาติ
อ่ะเอาเป็นญาตินางนางล่ะปลายนางลูกนางนาง
เชิญเชิญญาตินะครับฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ
เจ้าบ่าว
ไป
แล้วก็เชิญญาติฝั่งเจ้า
เจ้าสาวอ่ะนาง
ไปเป็นญาติเจ้าบ่าวนะ
สาวนะครับ
เออนางนี่ล่ะเออ
ผมญาติเจ้าสาว
แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานกันตรงนี้นะฮะ
อ่ะแยกแยกอย่างเนี้ย นะครับผม <coughs> เป็นสักขีพยานเนาะพี่น้องเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะแต่งงานกันครับครั้งแรกก็คิดว่านุกกับปลาย ครับสองคนแต่ทีนี้เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวจริงแล้วนะฮะอ่าโอเค
ครับ
ถอดฝ้ายผูกแขนออกมานะครับ
ก็นะ ป๊าดไอ้ที่ได้ได้เจ้าร้อยกินกัน
อาเสี ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นที่ท้องอยู่เมืองนากนางสนมนุ่มหน่อยสมซ่อนให้เต่ามา
ไป
ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นชนละท่านโนดาดขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำอยู่ไฟไก่ นะขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นยมมานานี่ลอยลองขวัญเจ้าไปเที่ยวห้องสมซ่อนแต่ผู้สาวว่ามาเยอะกว่าเออ ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าเคยไปคาอยู่ทางไกลนี่ก่อแก่งขวัญเจ้าไปเที่ยวห้องสมุดกว้างสวงนาที ขวัญเจ้าไปอยู่ลีอยู่น้ำเลือบหินพามนะขวัญเจ้าไปชมเล่นมัดชาอยู่ลอยลองมาเด้อเจ้าอย่าป่าพ่อแม่ไว้อยู่ทั้งพี่เพิ่นสิของว่ามาเยอะขวัญเออ
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ่าเดี๋ยวอาปายเอิ้นขวัญดังๆได้ล่ะ
ครับผม
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขี้เดียดได้ปะ
ตอนนี้เจ้าลุกขึ้นฟ้อนได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงรูปครูพะนะ
เจ้าลุกขึ้นฟ้อนเด้อ อ่าจะมานันทียันตีย้อนจอแล้วมาดาแดนจอนดินเก่าใจแค้นเอาอันนี้ขึ้นซื้อว่าแล้วไม่เราพี่น้องขึ้นซื้อว่าแล้วไม่พี่น้องทางอุ่มทางไก่วาสนาสลามลาทันไหลบ่มีแฟนสาวอันเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะฮานี่ฮานี่นานตีย้อนจอขึ้นป่าไม้ลาวเข้าป่ามันเอาว่าดีนั่นเด้อนั่นเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เออเออเออโอ้
มานั่งมานั่งปอบมึง ห่วยเจ้าป้าเจ้าสาวพองผมมาออกมาเต้น อ่า อ่านั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อ่าเป็นเรียบร้อยเด้อบันเด้อ เออเอาสิ อ่า เมื่อครั้งองค์พระรามเวียนตามจากพระราติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่กล่าวขานนักไปต้องนอนนานถึงพบพานสมใจอันก่อนอันต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่พระรามพระกลางไผ่ใต้ร่มไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุดที่รักนอนนุนตักจนหนึ่งเฉยราตรีจน
โอ้ตีเขาตีเขาตีเขา โอ้ยไอ้ป๊อปตัวนี้ห้าขวบ
ไปไปหนีหนีอ่าเสียพิธีละไปแม่ไปแม่ เอออ่ามานี่แม่
โอ้
อ่าพี่น้องพิธีแต่งงานก็จบแล้วอ่านะครับผมนะฮะอ่านุกเอ้ย
ครับผม
เอามาผูกแขนได้เนี่ยเพราะว่าเป็นหอยไว้ทั้งสั้นมันผิดประเภทนี้เอาผูกแขนซะ
เอา
อ่าไปไปใส่ล่ะ
อ่ะครับ
เอออ่าผูกแขนนี่ล่ะผูกแขน
ครับอ่ะ
เออ บอผูกแขนเจ้าเออเจ้าผูกให้ให้ปลายเจ้าผูกให้ปลายอ่ะผูก อ่ะผูกเออเอาปลายผูกให้
เออ
ว่าวได้ไหมล่ะว่าวพร้อมว่าวพร้อม
ขอให้ มีความสุขหลายๆครับหลายกว่านี้ดีกว่า ดีกว่าเขาเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อเฮ้อ
มาผมผมมาเนี่ย
อ่ะปะอ่ะอ่ะนุกอ่ะผูกให้เขาเออ
ขอให้สุขขีมันเสมอมันคืออ่อน ขอให้สุขขีมันเสมอมันคืออ่อนลูกบัทันในนอนจะเป่าแย่เป่าแท่ง สุขเสมอมันเสมอมันคือแก สุขเสมอมันเสมอมันคือแกบ่อยากให้ลูกแพ้ใส่ถุงยางอนามัย เพื่อนกินนั้นหาง่าย เพื่อนกินนั้นหาง่ายเพื่อนตายต้องไปงานศพ
ปลายสู่เขาอ้อนุปลายสู้เขาสู้เขา
เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กสะอาดต้องปราศจากขี้มูกและขี้ตา
สู้เขาสู้เขา
เมื่อกี้คุณยังแค่ขี้มูกอยู่เลยนะ
ไปไหนไปด้วยฉันไม่ช่วยสักบาท ไปไหนไปด้วยฉันไม่ช่วยสักบาทวันนี้ถ้าตีกันฉันลาป่วยถ้าตีกันฉันลาป่วยอ้าวแต่ถ้าซี่กัน ฉันป่วยถึงด้วยฉันก็โอ้ยอย่างเงี้ยวะ
นกเอ้ย ไล่สวนเล่น
อ้าวแต่ถ้า อ้าวแต่ถ้าจุดจุดจุดกัน ฉันด้วยถึงป่วยฉันก็จะไปโอ้ยพลาดเองไหนวะ ครับ
อ่าน้องปาย
เอ๊ะท่านดังอีกหรือไหม
น้องปายต้องพูดพญาพญาหน่อยสู้เขา อ่ะมาหล่ะมา อ่ะหนุกเอ้ย
นุกเอ้ย
เจ้าเป็นหยังเจ้าจังว่าวจังซี
เจ้าเป็นหยังเจ้าจังเว้าจังซี่
แฟนคลับกระหลายเด้
แฟนเขากะหลายเด้
เมื่อกี้เจ้าว่าสี่สี่ผู้ใดก่อ
เมื่อกี้เจ้าว่าสิสี่ผู้ใดก็
อ่าโอเคเนาะต้องสู้เขาแม่โต้ตอบเขาเด้อเงี้ยบ่ล่ะอันนี้คำพญายอย
อ่ะ อ่ะ
อ่า เอาล่ะนะครับ อ่าโควิด สิบเก้า กำลังคืบคลานเข้ามาเดี๋ยวนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผู้นำอเมริกาได้ติดโควิด
ครับ ครับผม
ทำให้ไม่สามารถทำงานในทำเนียบขาวของอเมริกาได้ และ น้องนุกคิดยังไงเกี่ยวกับโควิดที่ลุกลามเข้าสู่
ครับ
ประเทศไทย
จริงๆแล้วนี่เรื่องโควิดมันก็ มันก็ก้าวไกลเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับพ่อพัม คือ โควิดนี่มันก็อันตรายเติบ
คุณคุณ
อันตรายซ้ำใด
วายกินชีวิตคนชีวิตลูกหลานชีวิตคนไทยเอาไปละ
คุณคุณเลย
อันนี้นุกสิเป็นไหมไทยหรอบ่นี่หรือจังใด
มันจริงๆมันไม่ได้เป็นครับมันเข้ากระแสเลือด
อ่า อืม
ครับ
โคโควิดกับโคโยตีนี่อันไหนเป็นน่ากลัวกว่ากัน
จริงๆเลยมันน่ากลัวทั้งสองอย่างครับ
อืม
โควิดนี่ก็น่ากลัว
เออ
อันตรายถึงชีวิต
แมน
โคโยตี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
ครับผม
ถึงแม้จะมีแหงมาก่อน แต่ถ้าเมียเราจับได้มีหวังตาย
ใช่ ไประวังอ่า โควิดกับ โรคไข้หวัดนกนี่อันใดร้ายแรงกว่ากัน
คือบ่มีโคโยตีคือเขาครับ
อ๋อเขาเขาอยากได้โคโยตี
ครับ
อยากได้โคโยตีมันสิยากหยังอ่าเจ้าเป็นเสาเด้อเป็นเสาอ่าอ่านุก เจ้าเป็น ดาวเต้นโคโยตี
จริงๆแล้วนี่ผมเต้นบ่ค่อยเป็นนะครับพ่อพัมว่าบ่เป็นปะ
เออพอเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวอายสอนให้อายสอนให้
ฮะ
เออ อ่าดนตรีมา
เฮ้ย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  โอ้ตตตตตตต
อ๋อแค่นี้มันไม่ยาก
ครับ
กูปวดแอวกูไปแล้วนะฮะ
มัน
เขาเป็นเสา
ครับครับมันมันจังไหนก่อนครับมันจังสี่บ่
เอออันขสัน
สี่บ่ จังไหนครับ
เอาไหมเอาไหมเจ้าเต้นแบบคอยเนี่ยจะเต้นได้เลยอ่ะดนตรีมา
อ๋ออ๋อครับครับ
เป็นเสายืนอยู่ซื้อเสาเนี่ยยืนเฉยๆอ่ะดนตรีมา
เป็นไงวะ
เอาละพอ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  อ่า
ผมบ่คอยเต้นเป็นบันไดครับ
เต้นบ่เป็นเจ้าเป็นเสา
อ๋อครับครับครับ
เป็นเสา ปลายเป็นโคโยตี้ลูก อะไรก็ได้เต้นไปเถอะ นิดหน่อยนิดหน่อย ดนตรีมา เอาละพอพอพอ เออ เอาใส่หลัง ครับ พี่น้องก็ได้ดูโคโยตี้แล้วนะครับนี่คือโคโยตี้คือการเต้นนั่นเองเขาไม่มีอะไรมากแล้วก็มีเพลงมีอะไรที่เร้าใจนะฮะ
ครับผม ครับ
อ่ะต่อไปก็มอบหน้าที่ให้นุกกับปลายนะครับพบปะกับแฟนเพลงให้มีความสุขกันแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับหมอสูตรขวัญก็เดี๋ยวลงไปพักข้างล่างก่อนนะครับสวัสดีครับครับ
ครับผม
จะลงไปง่ายๆไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เอาตัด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 
จะลงไปง่ายๆไม่ได้ขอดนตรีขอดนตรี ขอดนตรี
ฮะ
ขอดนตรีลงไป
ว้า ลุกลุก
เบิร์ดเบิร์ด
โอ้ยใหญ่ไอ้นี่เริ่มตอน
นี่ไง อยากจะหล่ออย่างเดียวแต่เบื้องลึกเบื้องในเป็นกระเทยไม่กล้าเต้น
ผมบอกไปผู้ชายทั้งแท่งนะครับผม
ใส่ดูเปิดบุกดู ครับผมนะครับมังหันก็ เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เมื่อกี้ก็ขอบคุณนะครับผมนายาวลูกหยีด้วยก็แล้วกันนะครับผมเป็นนะครับผม
ใช่ครับผม ถือว่าเป็นเซอร์
พูดได้ว่าเป็นปรมาจารย์
ใช่ครับ
ทางด้านตลกอ่า
โอ้
ไหนใครละอ่าทุกคนที่อยู่หน้าเวทีเนี่ย ใครไม่รู้จักยกมือสิครับ ไหนใครรู้จักบ้าง ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับ
หูจักเบิร์ดแล้ว
ครับผม เดี๋ยวเด้อผมเมยผมเต้นว่างัน
บอกแล้วอย่าไปแกล้งแกล้งเลย
เอาสวัสดีเป็นทางการก่อน
โอเคอ่ะ ผมก่อนก็ได้ สวัสดีครับผมไปไปเรื่อยสวัสดีทุกท่านนะ
ตีเขา ตีเขา ตีศอก
เอาไงคนสิได้บอกย้ำไหนนี่ มาหยุดเดียวเลย โอ้ย
เอาละ
พอหยุดจักเทียมเนี่ย หยุดก่อนหยุดก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
สวัสดีครับผมนุกดลครับผม อ่ามิดมิดอึ๊บ อึ๊บ เยี่ยม โอเค ไหนๆก็ล่วงเลยมาแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนปล่อยๆเราเตรียมอะไรมานะ
ฝนปล่อยๆอ๋อได้
เอาเอามาสักห้าอันก่อนได้ไหม
อ๋อ
นุกกับไปวันนี้ไปไปไปร้านสะดวกซื้อก็เลยเห็นเห็นเห็นเป็น เห็นเป็นอันนี้ ก็เลยคิดถึงพี่ๆเพราะว่า รู้รู้ว่าฝนตกแน่นอนนะครับ
ไป
อ่าอันนี้ประมาณกี่อันครับ
ห้าเอ้าคุณบอกให้ผมหยิบมาห้าอันไหม
โอเค โอ้ขั้นดังเลยไหม มันไม่ได้คันข้างในนะมันคันข้างนอกเนี่ย อันนี้ผมนะครับ จะแจกพี่ที่อยู่ข้างหลังครับ เราจะแจกไงดี เราจะต้องโยนต่ำๆนะเพราะว่านะครับเดี๋ยวเราต้อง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 ขออนุญาตก่อน
ไม่ไม่ ขอ ไม่ขอดนตรีก่อนได้ไหม
ดนตรีเราต้องขออนุญาตก่อนนะครับอาจจะ ต้อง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 โยนให้นะครับเพราะว่า โอเคอ่ะ ให้ไปไปแจกเลย